การเคยได้ยินเรื่องขอมกับเขมรไหม ผมเพิ่งอ่านบทความหนึ่งมา บอกว่าเป็นคนละชาติพันธุ์กันเลยนะ ฮะ ขอมกับเขมร ไม่ใช่กลุ่มเดียวกันหรอ ผมคิดว่าเป็นชื่อเรียกเดียวกันนี่นา ผมก็คิดแบบนั้นตอนแรก แต่บทความบอกว่า ขอมกับเขมรเป็นชาติพันธุ์คนละกลุ่ม และอยู่คนละยุคสมัยด้วย อย่างสมัย หนึ่งพัน ปีก่อน ยังไม่มีชื่อประเทศไทยหรือกัมพูชาแบบทุกวันนี้เลย มีแต่อาณาจักรอย่างพุกาม น่านเจ้า หรืออาณาจักรหอม แล้วอาณาจักรขอมนี่อยู่ตรงไหน ศูนย์กลางของอาณาจักรขอมอยู่ที่เมืองพระนคร ซึ่งก็คือนครวัดนครธมในเสียมราฐกัมพูชาตอนนี้น่ะ แล้วก็ครอบคลุมไปถึงละโว หรือลพบุรีของเราในสมัยนั้นด้วย อ้าว และทำไมถึงบอกว่าเขมรกับขอมไม่เหมือนกันล่ะ เพราะว่าขอมเป็นชื่อที่ปรากฏในเอกสารของไทยเท่านั้น ชาวกัมพูชาไม่เคยเรียกตัวเองว่าขอมเลย เขาเรียกตัวเองว่าเขมรมาตลอด อย่างในจารึกโบราณก็ใช้คำว่าเขมร ส่วนคำว่าขอมอาจจะเพี้ยนมาจากขแมกรอมที่แปลว่าเขมรต่ำ อ๋อ น่าสนใจ แล้วเรื่องศิลปะล่ะ ผมเคยได้ยินคำว่า ศิลปะขอมกับศิลปะเขมร สรุปมันคืออะไร อันนั้นก็มาจากการที่เราเรียกศิลปกรรมตามชาติพันธุ์น่ะ อย่างปราสาทหินที่เห็นในลพบุรีหรือนครวัดนี่ เป็นผลงานจากอาณาจักรขอมที่กษัตริย์ขอมเป็นผู้อุปถัมภ์ให้สร้าง แต่พอเรียกชื่อศิลปะ เขาก็เรียกทั้งศิลปะขอม และศิลปะเขมร บางทีก็หลีกเลี่ยงการเรียกศิลปะลพบุรี เพราะมันอาจจะไม่ครอบคลุมบริบททั้งหมด แล้วสมัยนั้นเขาไม่มีพรมแดนชัดเจนเหมือนสมัยนี้ใช่ไหม ใช่เลย บทความบอกว่าเมื่อก่อนไม่มีเส้นแบ่งเขตแดนชัดเจนแบบแผนที่สมัยใหม่ คนจะอยู่กันตามที่ราบลุ่มใกล้แม่น้ำ ที่ไหนอุดมสมบูรณ์ก็ไปตั้งชุมชนกันที่นั่น ไม่ได้แบ่งเผ่าพันธุ์ชัดเจน แล้วก็พาวัฒนธรรมศาสนาไปด้วย ว้าว ฟังแล้วรู้สึกว่าประวัติศาสตร์มันซับซ้อนกว่าที่คิดเนาะ สมัยก่อนคนคงไม่ได้สนใจเรื่องชาติพันธุ์มากเท่าสมัยนี้ จริงๆ ผมว่ามันน่าสนใจตรงที่เราได้เห็นว่าวัฒนธรรมมันเคลื่อนไหวไปมา ไม่ได้ยึดติดกับพรมแดนแบบทุกวันเนี้ย อย่างปราสาทหินที่เราเห็นนี่ก็เป็นมรดกจากความหลากหลายในสมัยนั้นเลย งั้นครั้งหน้าถ้าไปนครวัด ผมจะนึกถึงทั้งขอมและเขมรเลยแล้วกัน <laughs> ดีเลย แต่ถ้าไปอย่าลืมถ่ายรูปปราสาทมาให้ดูบ้างนะ